เราไปขี่รถเขาไปใส่
สวัสดีครับทุกท่านโอ้อากาศ
กำลังฟังเพลงอยู่โอ้ยไปอีก
เย็น อันกาฬสินธุ์ อันกาฬสินธุ์มาเฮ็ดงานก่อสร้าง หนาคือโพดจนบ่กล้าออกพี่น้อง ตอนนี้ก็สิมาทักนะฮะเหล็กตรงฐาน ตัดเหล็กเฮ็ดฐานหลุมนะฮะ มัดเหล็กก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย เทเนาะเทปูนเนาะ
มองใจเขาก็
เตรียมสารเหล็กก่อนตัดเหล็กก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวช่วยกันมัด โอ้ย เร่งเครื่องขนาดเนาะ ใจเย็นเลย ทีมงานเขา เจ้าหิววะ ดัดยากเนาะ เอ้ยยากคือมัดนะบาดเนี่ย ดัดแล้วก็มัดนะครับดัดแล้วก็มัด หาไม้แป้นก่อนนะ นี่บ่ก้อนนี่เลยบ่ นี่
เออ
เอาดัดก่อนเฮ็ดมองดัดก่อน เฮ็ดแนวดัดเหล็กก่อนนะครับ ดัดเหล็กนะ มีแต่ตำรวจนอกเครื่องแบบ ผมคนรวยนอกเครื่องแบบ <laughs> แบบว่า บ่เปิดเผยตัวตนนะ ว่าเป็นคนรวย ถนนเส้นนี้เด็กแว้นเพียบ ผ่านมาได้กันบุญแล้วเนาะ ยังได้ เดี๋ยวไปลองดูว่าได้บ่บัดนี้
ได้มัดซอย
มามัดมีคีมอยู่ในกล่อง ในลัง ลองวัดดู ปึ๊บ นี่ แจมฮะ แล้วก็วางปูน ลาดปูนเนาะ อันแรก ได้แล้วพี่น้องนะ เดี๋ยวทำต่ออีกนะครับ ทำต่ออีก มาทีมงานเฮา อยากอายตอนเว้านำผู้สาว สั่งบ่อยากอาย อยู่ดอก มึงเอาความรู้ มัดก่อน
มัดสี่มุมก่อน
มุมก่อน ให้มัดสองข้างก่อน นะ มาทางนี้ เออ เลยละ มุมเราจะใส่กลาง พอดีเลยมองทางแยกจานเอ้ยให้โตมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่ คักขนาด ลีเด้ยายเราเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแซ่บ จุดศูนย์รวมอยู่นี่
เที่ยวอีกก็ขาย
เอ้ามันบ่คือ
3 ล้านราคาเลย
บ่คือกัน
โอ้ก๋วยเตี๋ยวนั่นเนาะ
รสชาติมักบ่คือกันเด้
เลยเช่นดอก
เออแซ่บอยู่ว่านี่กินโอเคอยู่ รสชาติแบบ
มันบ่ถึงเครื่องนะ
ในเมืองนะรสชาติแบบในเมืองจักหน่อยนะ
ไปวัด เข้มข้นบ่ เครื่อง เป็นน้ำครบนะเนาะ
เออมันกินแล้วมันก็โอเคนะ ตัวใดโอเคก็โอเคตัวใดบ่เป็นตาเฮาก็ เว้าว่าบ่แม่น
เอาตัวนี้ขึ้นก็ได้เหรอเองเนาะ
ได้ตัวใดก็ได้ แต่ถนัด แต่งตัวมาดแมน คุณปานดาราโก เอา ติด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  ติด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  ที่เขายังไม่เท่า
ซื้อลาบเงินลุงแม่
ลาบกิโลกินลาบจะเสา
บ่หมดหยังวะผู้เดียว60 บาทบ่เท่า
โอ้
อยากคือขนาดนี้อยากมันกินเออกินพอครึ่งบ่
ยากบ่ ลาบดิบลาบสุก
ลาบดิบแล้วสุกค่อยกินได้สุก
สุกบ่กินอีก
อืม
บ่มากินสุกเนาะ
อืมแซ่บเลยดิบข้อยมัก
ต้องมีเลือดบ่เถาะ ปกติน้ำนี่ บ่ได้กินเลยสดเลือดแท้เลย
เออ
โอ้โหดใช่ป่ะ คือโหดใช่ป่ะ ตอนเช้ามัดตะแกรง ตอนบ่ายเท จบ น้อยก็แล้วแล้วเนาะบ่ถึงบ่าย
เนาะเนาะ ที่พื้นเนี่ย
เออเทเล่น
นั่นน่ะเร็วนั่น
ฮะ โอ้อาจารย์ ทีมช่างระดับมืออาชีพเลยนี่
<laughs>
โอเค
ดีจริงเนาะ เร็วได้สิ
สิยิงกัก ยิง2-3 บาทแล้วเบ้ยมันเฮ็ดงาน พูดลุมเมาผู้เดียววัน แม่นบ่สิ
อยู่ไปเลยเองบ่เรื่องพูด
อยู่บ่
<laughs> เราจะบ่ตีง
นอนอยู่บ่ติงบ่
<laughs> เออ
โยก็จะรับแต่เว้นแล้วเฮาก็ได้ว่านี่เอ้ยคักขนาดว่า ม่วนเว้ย
บ่ได้กินยากินยาเลยแล้วก็ขึ้นมาสิลุกบ่ขึ้นหมดแล้ว คือมันหักขึ้นลุกเลยสักตี 5พุ่นว่าลุกเขา
ลูกแต่ตี 5พุ่นนะ
เออตื่นแล้วบ่หลับเลยนะ
นึ่งข้าว
อืม
หาเมียนึ่งข้าวให้ได้แล้ว
โอ้ยเดียวนะ มันก็บ่กุ้มฮะ
ผู้เดียวนี่บ่
มันกุ้มบ่ได้
นึ่งข้าวกินเองก็ได้ดอกว่าบ่
อืม
เนี่ยอยู่ผู้เดียวก็ดีโสด โสดก็ดี เอามาบ่มีผู้ดูแลเด้ออยู่ผู้เดียวเลย
เอออย่างนั้นแหละอย่างจัง
เออ บ่มีลูกบ่มีเต้าเบิ่งเด้ อยู่ผู้เดียวบ่
ใส่ลูกอีทิมแล้วเบิ่ง
โอ้โหตัวกระบึงเมมันตัวเนาะ
เออบัดหันเหรอ
โอ้นี่นะลูกสะลูกโจกอยู่เลย เดี๋ยวเอาร้านนี้อีกตัวหนึง มอนี่ก็อยากได้คือกัน
ลูกอีทิมลูกซ้อมหันแล้ว
ซอได้ลูกทุกคนเหรอ
ลูกผู้เดียว
ผู้เดียวคือกัน
ใช่นะโพ
เมียผู้ปัจจุบันนี่บ่
เมียใช่นะโพ
เมียจุดจื้อบ่ได้แล้วเมียตัวใดเลยนี่
เมียสามคนเมียมาฮะ
โอ้ย จนไล่บ่ถึงแล้วนะ
เสียงคือบ่เอาไว้ฟังเดียวกันเหล็ก
เรื่อง
เหล็กคือบ่เอาไว้ฟังเดียวกัน
เฮ้ย
นี่ใต้เอาไว้ใต้
โอ้แม่นเหรอ ลืม
ลวดพับครึ่งได้มั้งลวด
อืม
เหงา
เติมเต็มซะหน่อย เอา แต่ว่างกรึบเลย ก็สิคำขี้ดินปั๊บลอยปุ๊บเลย เทปูนลงไปปั๊บเลย นิ่ง มาตรฐานระดับสากล
กับลูกไอออนเนี่ยลูกมัน รุ่นเดียวกันกับลูกไอออน
บ่ได้
บากา
บ่ หม้อได้
ผู้หกมาหาผู้หกนี่แหละ
เอาเหล็กลงหลุม ครบแล้วหนึ่งหลุม ปึ้งนี่ ปึ้งเดี๋ยวค่อยจัด กรึบ โอเคเอา ประมาณนี้ โอ เคครับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย